เบิ่งยายพากับลูกชายเพิ่นค่ะ พากันปรึกษาหยังกันเนาะน่ะเนาะ
ปรึกษาเรื่องโทรศัพท์
ปรึกษาเรื่องโทรศัพท์เด้อค่ะ
ว่าบ่เป็นดอก ยายบ่บ่ฮู้
ลุงเสือมาหอดจากโมงเนาะลุงเสือ เฮ้อ มาหอดจากโมง
แต่แม่บอกว่ามันสิว่าว่า
จักโมงวะ
แม่ว่าจะมันติดกัน
บางแรกเนี่ยบ่
ฮอดวังนี่ล่ะวังค่ำๆนี่ล่ะ
เอาให้
ลุงเสือพาบ่าวนุพาลูกชายคนโตมา คัดเลือกทหารนะคะ วันวันเมื่อใดก็ฮึ
วันที่สาม
ที่สาม
วันที่สามนะคะสามเมษาวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวไปเซียเดี๋ยวไปเซีย วันเสาร์เออวันที่สามวันเสาร์ เบะไปเซียหลานนี่บ่เบะ
อืม
ไปว่าซั่นย่าพาก็จะไปเชียร์นะคะ ย่าพาจะไปเชียร์หลานชายนะคะ อยากให้ได้ติดใบดำหรือใบแดงยาย
ทำที่ใบแดงค่ะ
เอา อยากให้ติดทหารบ่
เออ
เป็นหยังเหตุผลเหตุผล
มันจะหูสึกนะ
จังสิรู้สึกว่าซั่น
เก่งกล้าพันละ
<laughs>
อ้าว
ย่าพาบอกว่าอยากให้บ่าวนุ จับใบแดงได้นะคะ
อืม
อันลูกชายยายวิไผอันติดจะคนเนาะ
นางว่า <laughs> คิดมันก็บ่คิดหรอก
แล้วก็อยากให้ร้านเราติดอ่ะนะคะ
อืม
ลุงพลก็ไม่ติด ลุงเสือก็ไม่ติด
อันนี้ให้สามคนก็
บ่ได้จับมาใบดำใบแดงซ้ำ
สามไส้บ่เออบ่มีไผติดจักคน
ไอ้ก้อนไอ้หล่อนแล้วยังว่าโอ้ยหมอมันมันจะเป็นอยู่แล้ว
ไอคอนก็บ่ติด สามไส้บ่ติดจักคนค่ะ
เขาจะจับมันเป็นทหารอยู่แล้ว
ข้อยก็ว่าอยากให้เป็นอยู่
อืม
ก็ดีคือกันติดก็ได้
มันจังหูนะ
อืม
ความทุกข์ความยากให้เขาไปสอน ฝึกหัดนะ
สองปีแม่นบ่
หัว
จักปีเป็นทหารสอง
สองปี
อืม
ไปรุ่นเขาอัน
ฝึกฝึกเดือนครึ่งเดือนกว่า
ไอพ่นไอรอนนี่ เบ้ยกูได้ไง ว่าสิเจอจะคนบ่เจอเลย
ไอ้ผู้เนาะเจอเนาะลูกป้าเนาะ
อืมว่าลูกไม่กองอันติดผู้คนเนี่ย
กลับเมื่อใดเนาะ
โอ้บ่มีกำหนดครับ
ยังบ่มีกำหนดเมื่อเด้อค่ะเด้อ
ฝากไปถึงโต๊ะบอกเลยเด้อบ่มีกำหนดเด้อ
เบิ่งของผมดีคือนะ
อารมณ์ดีๆเวลาจังสิกลับ
ลุงเสือลงมาเล่นกับย่าพานะคะ
ให้ ใจเย็นๆก่อนค่อยกลับ
ลงมาเล่นกับแม่เนาะค่ะเนาะ
แต่ซุมื้อเห็นแบบนี้ดอก
นานๆเจอกันทีค่ะดูสองแม่ลูกค่ะ
เนาะ
เพิ่นพากันเบิ่งคลิปอย่างนอนน่ะเนาะ ดูคลิปภาษานะคะ ลุงเสือภาษา Channel นะคะ
เออเอาไว้ย่ายกินได้แหละ เอาไปเบ้สองถุง
ใส่กรอก
เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะพ่อลูกจะเราอย่างกันนะคะ เตรียมเอาของไปให้ฝากย่านะคะ
ก็กะหันใจมันถือ
ก็ไส้กรอกนะคะ เอาไส้กรอกไปฝากย่าพานะคะ ไปแล้วพูนอายกับน้อง
ฝากช่องด้วยนะคะ
โอน
ฝากเพิ่มอีกค่ะลุงเสือภาษา Channel ค่ะ
ว่าแต่หอดเฮือน พูนแล้ว ไปใส่ไปใส่คุณ <laughs> มอเตอร์ไซค์ห้างไปแล้วอายกับน้องนะคะ นี่นะคะ หมาภาษานะคะ ก็ไม่มีคนอยู่ก็พร้อม
อืม
ย่าพากดดูไม่เป็นนะคะ
มากเลยนะคะ
ถ้าไม่ได้กดให้เนาะ
นะคะ
กดหาช่องไม่เจอค่ะ
ย่านเขาตู้
ย่าพาดูแต่หมอลำ
มันก็ยังไม่กินของเขา
ไม่ค่อยได้กินข้าวนะคะ
อืม
ว่ามันย่านได้ข่อยยิงมันเถอะหนึ่ง
ก็อาศัย